หากใครกำลังสนใจเติมเกมในราคาที่ถูกกว่า ผมขอแนะนำ Easycard คุณสามารถเติมผ่าน Facebook ที่มีผู้ติดตามได้ถึง สองหมื่นแปดพัน คน หรือเว็บไซต์ได้ สอง ช่องทาง เติมง่ายสะดวกรวดเร็วในราคาที่ถูกกว่าถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หากใครสนใจเติมเกมสามารถ inbox มาที่ลิงก์ใต้คลิป หรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมขวาบนของคลิป เชีสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ พบกับผมชายพีนะครับอ้าวแล้วทุกคนตอนนี้เราก็อยู่เกม Metal Slug ทุกคน ก็สำหรับ patch ของเดือนเมษาบอกเลยว่าจี๊ดจ๊าดหนักมากทุกคน มีตัวละครเข้าใหม่ตั้งสองตัวแล้วก็เป็นปืนเข้าใหม่ด้วยนะทุกคน ก็ตอนนี้ผมติดอยู่อย่างเดียวอ่าติดปั้นปืนอยู่ ก็เลยรีวิวตัว Phoenix ได้ค่อนข้างยากนะทุกคน แต่ก็ ไม่ลืมสำหรับเจ้า MaiShiranui นะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นอีกตัวใหม่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือฟรีด้วย สำหรับใครที่เล่นบอกเลยว่า MaiShiranui ฟรีแน่นอน ถ้า เล่น login ทุกวันนะทุกคน แต่สำหรับเจ้าตัว Phoenix ก็ อันนี้ต้อง เสียหนักหน่อย แต่บอกเลยว่าก็คุ้มค่าแน่นอนสำหรับ Phoenix อ่ะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดชิรานุยกันก่อนนะทุกคน อันนี้จะเป็นสาย support สาย support ที่เน้น crit rate แล้วก็ close range damage นะทุกคน อันนี้ก็จะ ปืนก็น่าจะเหมาะกับพวกปืนระยะชิดประชิดนะทุกคน ก็อย่ามาดู skill กันก่อน อ่าชิรานุยได้รับโล่ max เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์พร้อมพุ่งเป็นแทงไปข้างหน้าสร้าง damage ศัตรูเส้นทาง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ของ Attack แล้วก็มีเพื่อนร่วมทีมใช้ skill ลบจะเรียกใช้สนับสนุน skill ลบ ซึ่งจะทำให้เพิ่ม damage ทั้งทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ รับโล่ max เอช พี อีก สิบเปอร์เซ็นต์ skill เป้าจะผลักถอยไปยังเป้าหมายพร้อมสร้าง damage ศัตรูเมื่อ MaiShiranui สนับสนุนและ skill มอบ ให้กับทีมจูบผีเสื้อ ซึ่งจูบผีเสื้อก็จะสร้าง damage attack สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ MaiShiranui แต่ละครั้งที่ใช้ จูบผีเสื้อสมาชิกทั้งทีมจะได้รับ ผีเสื้อความฝัน แต่ละชั้นจะเพิ่ม damage แปดเปอร์เซ็นต์ทบสูงสุด สาม ชั้นนะทุกคน อันนี้ก็เป็น support ที่เพิ่ม damage จี๊ดจ๊าดมากเลย ทั้งมี damage แฝงของจูบผีเสื้อ แล้วก็มี damage ทบ ทบอีกเยอะเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมาดู ulti ไปตำแหน่งว่าหมาย เมื่อ MaiShiranui เรียกใช้ skill สนับสนุนไม้ตายแต่ skill ไม้ตายจะมอบเอฟเฟกต์ให้โล่กับทีมคือ หก ชั้น จูบผีเสื้อ พัดไฟอัปเกรด damage พัดไฟที่สร้างช่วงนี้จะเพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันจะสามารถทะลุได้ศัตรูหลายตัว ทุก สิบเปอร์เซ็นต์ของ crit rate จะเพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ skill นะทุกคนถือว่าเอาเรื่อง อันนี้ก็จะเน้น crit rate เป็นพิเศษเลย ก็สำหรับเดี๋ยวลองดวลเดือดนะทุกคน อันนี้ปั้นปืนไม่ทันจริงๆ ไม่ได้ลองตะเกียงจินนี่แน่นอนก็เลยมาดวลเดือดกันก่อน ทั้ง Phoenix แล้วก็ MaiShiranui เลยนะทุกคนสองตัว อืม skill แรงแรงมากทุกคน อันนี้รู้สึกเหมือนจะไม่ได้อยู่ใกล้นะ ถ้าอยู่แบบพื้นที่ระยะที่ยิงไม่ได้ก็สามารถใช้ skill โดนศัตรูได้ด้วยนะ ถือว่าโกงอยู่นะสำหรับตัว Phoenix แต่ก็เป็นตัวละคร damage หลักเลยนะ ซึ่งรอบก่อนอามาติน่าเป็นตัว damage หลักใช่ไหมรอบนี้กลายเป็น กลายเป็นเจ้าตัว Phoenix แล้วก็ปืนธาตุน้ำแข็งนะทุกคน MaiShiranui ก็แรง แต่การใช้ skill ค่อนข้างยากนะ เหมือนจะต้องใช้ระยะด้วย โอ้เล่นตานี้ไม่มันเลยเหมือนเล่นกับ bot เลยอะน่าจะเจอ bot นั้นนะชื่อกับอ่าตัวละคร ไม่น่าจะคนจริง ช่วงนี้ถ้าใครมีงบก็ปั้นเจ้าตัว Phoenix ไปก่อนนะทุกคน ส่วนปืนนี่บอกเลย อ่าอาจจะใช้ปืนทองเหลืองไปก่อน แต่ patch เนี่ยอ่า Phoenix มาแรงแน่นอน ส่วนมาติน่าน่าจะถูก nerf ไปนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวลองอีกตาจะเจอคนไหมเนี่ย โอเค รอบนี้เจอแน่นอน โอ้โห ชุด อาวุธ แล้วก็ โอ้โห แบบ เต็ม เต็มรูปแบบมาก ปืน อื้อหือปืนอวตารสอง แล้วก็มี skin ตัวละครนี่ครบเลยนะ ถ้าแพ้ตานี้จะไม่แปลกใจนะทุกคนอุ้ยแย่ละ เออ แต่มาติน่า skill แรงกว่านะ แรงอยู่ อือหือเรียบร้อยคิวไปหนึ่ง โอ้ย skill แรงอยู่นะชิรานุย แต่ตอนนี้มันหนีแล้วทุกคน มันหนีแล้วตามไม่ทันด้วย อ่ะ มาติน่าต่อเลย เรียบร้อย มาติน่านี่หนีไม่ทันแน่นอน ตามถึงที่ บอกเลยว่าแรงมาก แรงโคตรๆอ่ะ เดี๋ยวปิดชีพก่อน โอ้โห ถือว่าโกงนะ Phoenix ก็หลักๆประมาณนี้สำหรับอ่าเจ้าตัว Phoenix แล้วก็ MaiShiranui นะทุกคน สองตัวนี้ ก็ไม่ได้เป็นคู่เซตด้วยกันนะทุกคน MaiShiranui สามารถ support ตัวอื่นได้เยอะนะ ไม่จำเป็นต้อง support Phoenix อย่างเดียว ตอนนี้ผมก็กำลังทำเพจ Facebook ก็อย่าลืมมาช่วยกดติดตามด้วย คลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วกัน ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แต่ถ้าคุณแคร์ก็อย่าลืมฝากกด subscribe ให้ด้วยนะฮะ